สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาล 5 วัดเขาอุ้มนอก วันนี้ขอนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องพลาสติกชีวภาพจากฟางข้าว โดยใช้แป้งมันสำปะหลังเป็นตัวประสาน มีคณะผู้จัดทำดังนี้ 1. เด็กหญิงณัฐิยาปรีชา 2. เด็กหญิงเรืองรินภูลศรี และ 3. ดิฉัน เด็กหญิงนริยาทองเอียงค่ะ ที่มาและความสำคัญ พลาสติกเป็นสารที่มีความคงทนต่อการย่อยสลายของจุลินทรีย์ ซึ่งการย่อยสลายตามธรรมชาตินั้นเกิดขึ้นได้ช้า ขยะพลาสติกจึงส่งผลกระทบต่อความเสื่อมโทรมของคุณภาพดินและคุณภาพน้ำ ปัจจุบันได้มีการแก้ไขปัญหา โดยการใช้พลาสติกชีวภาพจากเส้นใยธรรมชาติ จากการศึกษาพบว่าจังหวัดสงขลามีการปลูกข้าวทำให้มีฟางข้าว ซึ่งเป็นขยะจากการทำการเกษตรนั้นเป็นจำนวนมาก และมีวิธีการกำจัดโดยการนำไปเผา ซึ่งก่อให้เกิด PM 2.5 ซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและร่างกายของมนุษย์ คณะผู้จัดทำจึงมีวัตถุประสงค์ในการศึกษาและเปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพ และสมบัติเชิงกลของพลาสติกชีวภาพจากฟางข้าว โดยใช้แป้งมันสำปะหลังเป็นตัวประสานที่มีมวลของเซลลูโลสจากฟางข้าวต่างกัน สมมติฐาน ถ้ามวลของฟางข้าวต่างกัน ดังนั้นสมบัติทางกายภาพและสมบัติเชิงกลของพลาสติกชีวภาพจากฟางข้าวจะแตกต่างกัน ตัวแปร ตัวแปรต้นมวลของฟางข้าว ตัวแปรตามสมบัติทางกายภาพและสมบัติเชิงกล ตัวแปรควบคุม 1. ความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 2. ความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮโปคลอไรด์ 3. ระยะเวลาในการอบเส้นใยเซลลูโลสและแผ่นฟิล์มพลาสติกชีวภาพ 4. ปริมาณและชนิดของแป้ง 5. ปริมาณน้ำ 6 ปริมาณกลีเซอรอล อุปกรณ์และสารเคมี 1. ฟางข้าว 2. แป้งมันสำปะหลัง 3. น้ำกลั่น 4. โซเดียมไฮดรอกไซด์ 5. โซเดียมไฮโปคลอไรด์ 6. เครื่องชั่ง 7 เตาอบ 8 เตาไฟฟ้า 9 จานเพาะเชื้อ 10 กระดาษกรองเบอร์ 1 และ 11 ไมโครมิเตอร์ค่ะ
วิธีการทดลองขั้นตอนที่ 1 การเตรียมเซลลูโลสจากฟางข้าว ชั่งฟางข้าวที่ตัดแล้ว 50 กรัม ต้มลงในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นร้อยละ 40 โดยมวลต่อปริมาตรจำนวน 500 มิลลิลิตร เป็นเวลา 2 ชั่วโมง ล้างให้สะอาด แช่เยื่อในสารละลายโซเดียมไฮโปคลอไรด์ความเข้มข้นร้อยละ 10 โดยมวลต่อปริมาตรจำนวน 500 มิลลิลิตร เป็นเวลา 2 ชั่วโมง ล้างให้สะอาด อบที่อุณหภูมิ 55 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 4 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 2 การขึ้นแผ่นพลาสติกชีวภาพ โดยใช้แป้งมันสำปะหลังเป็นตัวผสาน นำผงเซลลูโลสจากฟางข้าว 0.5 กรัม เติมลงในแป้งมันสำปะหลัง 2 กรัม ละลายในน้ำ 20 มิลลิลิตร คนตลอดเวลา เติมกลีเซอรอล 4 มิลลิลิตร คนจนแป้งมันสำปะหลังสุก หนืด และใส จากนั้นเทส่วนผสมลงในจานเพาะเชื้อ อบที่อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 4 ชั่วโมง แกะแผ่นพลาสติกชีวภาพออก สังเกตและบันทึกผล ทำซ้ำโดยการเปลี่ยนมวลของเซลลูโลสเป็น 1 1.5 และ 2 กรัม ตามลำดับขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ศึกษาสมบัติทางกายภาพและสมบัติเชิงกลของพลาสติกชีวภาพ ความหนาของพลาสติกชีวภาพ หาค่าเฉลี่ย ความหนาของพลาสติกชีวภาพ 5 ตำแหน่ง โดยใช้ไมโครมิเตอร์เป็นตัววัด ความสามารถในการดูดซับน้ำของพลาสติกชีวภาพ ตัดตัวอย่างพลาสติกชีวภาพขนาด 4 คูณ 4 เซนติเมตร ตัวอย่างละ 3 ชิ้น นำพลาสติกชีวภาพไปชั่งน้ำหนักก่อนทำการดูดซับน้ำ แช่พลาสติกชีวภาพในน้ำกลั่นปริมาตร 10 มิลลิลิตร ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 5 นาที เมื่อครบกำหนดเวลาแล้ว ให้นำพลาสติกชีวภาพที่ทำการดูดซับน้ำไปวางบนกระดาษกรองเบอร์ 1 นำพลาสติกชีวภาพและกระดาษกรองไปชั่งน้ำหนัก จากนั้นคำนวณน้ำหนักพลาสติกที่หักลบกับน้ำหนักของกระดาษกรอง แล้วบันทึกผล คำนวณค่าร้อยละการดูดซับน้ำของแผ่นพลาสติกชีวภาพ ความสามารถในการทนแรงดึงของแผ่นพลาสติกชีวภาพ ตัดตัวอย่างพลาสติกชีวภาพขนาด 1 คูณ 5 เซนติเมตร หนีบปลายด้านบนของพลาสติกชีวภาพไว้กับโครง ส่วนปลายด้านล่างให้ถ่วงด้วยแรง 0.25 นิวตัน บันทึกเวลาตั้งแต่เริ่มจนชิ้นงานขาดค่ะ
ผลการทดลอง ลักษณะทางกายภาพพบว่าเมื่อมวลของเซลลูโลสจากฟางข้าวเพิ่มขึ้น ลักษณะของพลาสติกชีวภาพจากฟางข้าวจะมีสีน้ำตาลเข้มขึ้น สามารถมองเห็นเซลลูโลสได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และมีความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้น ความหนาเฉลี่ยพบว่าพลาสติกชีวภาพที่มีมวลของเซลลูโลสจากฟางข้าว 2 กรัม มีความหนาเฉลี่ยมากที่สุดคือ 0.52 มิลลิเมตร และน้อยที่สุดคือพลาสติกชีวภาพที่ไม่ผสมเซลลูโลสจากฟางข้าว มีความหนาเฉลี่ยคือ 0.10 มิลลิเมตร ความสามารถในการดูดซับน้ำพบว่าพลาสติกชีวภาพที่มีมวลของเซลลูโลส 2 กรัม มีความสามารถในการดูดซับน้ำเฉลี่ยร้อยละ 59.17 และน้อยที่สุดคือพลาสติกชีวภาพที่ไม่ผสมเซลลูโลสจากฟางข้าว มีความสามารถในการดูดซับน้ำเฉลี่ยร้อยละ 18.79 ความสามารถในการทนแรงดึงพบว่าพลาสติกชีวภาพที่มีมวลเซลลูโลส 2 กรัม มีความสามารถในการทนแรงดึงมากที่สุดเฉลี่ยคือ 15 นาที 39 วินาที และน้อยที่สุดคือพลาสติกชีวภาพที่ไม่ผสมเซลลูโลสจากฟางข้าว มีความสามารถในการทนแรงดึงเฉลี่ยคือ 4 นาที 45 วินาที ซึ่งผลการทดลองสอดคล้องกับพัชรวรรณ รัตนทรงธรรม ที่ศึกษาการเตรียมพลาสติกชีวภาพ จากเซลลูโลสที่สกัดจากก้านใบบัวหลวง เมื่อเพิ่มปริมาณของเซลลูโลสจะทำให้มีความสามารถในการดูดซับน้ำเพิ่มขึ้น ดังนั้นพลาสติกชีวภาพจากฟางข้าว โดยใช้แป้งมันสำปะหลังเป็นตัวประสาน ถือเป็นพลาสติกชีวภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานด้านบรรจุภัณฑ์อาหาร และวัสดุทางการเกษตรได้ สรุปผลการทดลอง เมื่อมวลของเซลลูโลสจากฟางข้าวต่างกัน ลักษณะทางกายภาพ ลักษณะผิวของพลาสติกชีวภาพและความยืดหยุ่นจะแตกต่างกัน และเมื่อมวลของเซลลูโลสจากฟางข้าวเพิ่มขึ้น ความหนาเฉลี่ย ความสามารถในการดูดซับน้ำ และความสามารถในการทนแรงดึง จะมีค่าเพิ่มขึ้น ข้อเสนอแนะ 1. ควรศึกษาสมบัติของพลาสติกชีวภาพในการย่อยสลายทางชีวภาพ 2. ควรศึกษาและเปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพและสมบัติเชิงกลของพลาสติกชีวภาพ ที่ใช้อัตราส่วนระหว่างมวลของเซลลูโลสกับแป้งมันสำปะหลังที่ต่างกัน หรือที่ใช้อัตราส่วนระหว่างมวลของเซลลูโลสกับปริมาณกลีเซอรอลที่ต่างกัน
พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ